ที่บนดอยเมื่อเข้าสู่ฤดูฝนในผลไม้ป่าที่ออกเยอะที่สุดก็จะต้องเป็นมะไฟ
หนึ่ง
วันนี้ผมก็เลยชวนแม่มาเก็บแต่อยากให้เอาไปทำเมนูอะไรคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยครับ
ว่า
เข้าป่าลึกช่วงฤดูฝนบรรยากาศก็จะเงียบเหงา แม้บางมุมอาจจะดูน่ากลัว แต่ทั้งหมดนี้ก็คือความสวยงามและเป็นเสน่ห์ของธรรมชาติ ช่วงระหว่างการเดินทางเราก็จะเจอกับของกิน และมีหลายอย่างที่เชื่อว่าทุกคนยังไม่เคยเห็นก็เลยถ่ายมาฝาก อย่างผลไม้ชนิดนี้ก็จะขึ้นตามเฉพาะป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์ จะเป็นผลไม้ที่มีความหวานหอมอร่อย แต่ก็แอบเสียดายไปหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นผลไม้ที่เม็ดเยอะมาก และช่วงระหว่างทางเราจะได้เจอกับผลไม้อีกหลายอย่างเลยนะครับ มีใครรู้บ้างไหมครับว่าลูกสีดำนี้คือลูกอะไร ส่วนลูกนี้เขาจะเรียกว่าเป็นเกาลัดดอย นอกจากนี้ก็มาเจอกับอันนี้ด้วยนะครับ เป็นของกินที่หมูป่าชอบมาก ช่วงหน้าฝนเป็นช่วงที่เข้าป่าแล้วจะเจอเห็ดเยอะที่สุด ไม่รู้ว่าที่อื่นเป็นเหมือนกันไหม ที่นี่จะเป็นป่าดิบชื้น เห็ดจะขึ้นเยอะมาก แต่ว่าชาวบ้านไม่ค่อยกล้ากินกันนะครับ พอเดินไปสักพักใหญ่รู้สึกว่าใช้พลังงานเยอะ แต่ไม่ใช่ปัญหาครับ เพราะวันนี้ผมกับแม่ก็เอาบลูไลออนมาด้วย เป็นเครื่องดื่มทางเลือกใหม่สำหรับสายรักสุขภาพเลยนะครับ วันไหนที่ไปไกลหรือรู้สึกใช้พลังงานเยอะผมก็จะเอาไปด้วยตลอด รสชาติดีอร่อยดื่มแล้วสดชื่น และที่สำคัญมีวิตามินซีสูงมากๆ จะเหนื่อยจะเพลียแค่ไหนบลูไลออนเอาอยู่แน่นอนครับ เติมพลังกันเสร็จแล้วก็จะเดินทางกันต่อ ยิ่งเดินยิ่งเข้าป่าลึกบรรยากาศก็จะยิ่งมืดไปอีกนะครับ ใครที่ชอบบรรยากาศแบบนี้ก็จะมีให้เฉพาะช่วงฤดูฝนเท่านั้น ตอนนี้รู้สึกมีแรงผมกับแม่ก็จะเดินไวขึ้น เพื่อที่จะตรงไปที่เป้าหมายก็คือมะไฟป่า และที่ผมกับแม่สู้กันขนาดนี้เพื่อทุกคนเลยนะครับ หวังว่าจะชอบบรรยากาศและธรรมชาติที่ตั้งใจถ่ายทอดออกไปให้ และตอนนี้ผมกับแม่ก็มาถึงเป้าหมายแล้วนะครับ มะไฟป่าก็คือออกเยอะมากๆ ขึ้นตามธรรมชาติแบบนี้ส่วนใหญ่ลูกจะดกและใหญ่นะครับ แต่เสียดายที่มารอบนี้ลูกสีเหลืองยังไม่ค่อยสุก ส่วนผมกับแม่ก็ไม่รอช้ารีบช่วยกันเก็บเลย หน้าตาใกล้ๆก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่รู้ว่าพอเห็นแบบนี้แล้วมีใครสนใจมาเก็บด้วยกันไหม แต่บอกเลยผมกับแม่ก็คือช่วยกันเก็บเพลินมาก เห็นแม่ดีใจแบบนี้ผมก็มีความสุขไปด้วยครับ พอได้เยอะตามที่ต้องการเอามารวมกันก็จะประมาณนี้ ก่อนจะกลับบ้านอยากถามคนดูว่าสำหรับมะไฟที่ได้มาวันนี้อยากให้เอาไปทำเมนูอะไรสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ